เชสัชเชลาสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับไอกะจะบูแสเช่นเคยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์คริสเตียนเข้าโบสถ์นะครับ มาสรรเสริญนมัสการพระเจ้าพระผู้สร้างของเราคือพระเยซูคริสต์นะครับ และแล้ว คนหนุ่มสาวผู้เฒ่าผู้แก่ รวมทั้งวันนี้ไอกะก็แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้านะครับ Yaꞈ nyi kaꞈ shiˉ nyi leh Hkriꞈ yaˇ bon yehˬ awˬ laˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh leh hpu taˇ shaw leh G'uiˬsha taˇ leh G'uiˬsha awˬ bon shaˆ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh ve yoˬ. ดูบรรยากาศการนมัสการพระเจ้านะครับ นั่นนั่นใครนอนเนี่ย เด็กนอนด้วย Yaˇ ehˉ kaꞈ zuhꞈ e law, โอ้ ตื่นแล้วครับ หลังจากนมัสการเสร็จก็ช่วยกันเก็บเก้าอี้นะครับ Bon lawˬ hpehꞈ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui mui hk'awˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'awˆ gu ve mehˍ. Nyi a piˍ kaꞈ ca jaˇ leh, nyi teˇ g'aˇ k'o พัดลม ปิดพัดลม ปิดหน้าต่างนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือดีมากนะครับ หลังจากนั้นก็ hk'awꞈ nuˆ pehˬ ca daꞈ ve le. Hk'awꞈ nuˆ kaꞈ k'awꞈ pehˬ ca ve, iˉ shiˍ k'awꞈ pehˬ dawˬ ve mehˍ. แซ่บๆ อร่อยๆ นะครับ ขนมหวาน เติมความหวานให้กับชีวิตหน่อยครับ จากนั้นก็ได้ยู้รถเครื่องปิ๊กบ้านนะครับ วันนี้ ฝากกุญแจเอาไว้ที่เมียนะครับ เมียก็ลืม ผมก็ลืม ได้ยู้กลับนะครับ สร้างมาเพื่อเข็นหรือว่าเพื่อขี่นะครับ พระเจ้าก็สร้างเรามาเพื่อที่จะเพื่อที่เราจะคุยกับพระองค์ คุยพูดคุยอธิษฐานกับพระเจ้านะครับ นี่รถเครื่องก็สร้างมาเพื่อขี่นะครับ ไม่ใช่เพื่อเข็น ถ้าเข็นก็เหนื่อย ถ้าเราไม่รู้จักพระเจ้าในชีวิต เราก็จะเหนื่อยนะครับ ขอบคุณที่รับชม เจอกันครั้งหน้านะครับ